แรกเมื่อกี้นะครับก็มีรายการครับรายการตามติดชีวิตดาวอ่าเคยดูด้วยรายการนี้นะครับออกอากาศทางช่อง Act Channel ซึ่งถ้าเกิดใครติดกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ก็จะสามารถดูได้ด้วยนะครับก็คือ
ถูกต้อง
สบาย
ตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยเปิดมาก็จะเจอหน้ากันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับละครเรื่องคู่กรรมนะครับละครเรื่องคู่
ครับ
อ๋อ
กรรมนะฮะถ้าเกิดอยากรู้ว่าเล่นเป็นอะไรต้องรอดูครับต้นปีหน้าได้ดูแน่นอน
อ่
อ่า
คู่กรรมนะ
า คู่กรรมคู่กรรมนี่บี้หนุน
ใช่ครับพี่
ใช
กับหนู
่
หนูนา
นันธิดา
ครับผม
ใช่ครับ
นะอะไรนะ
เอาพี่กัน
พี่กันด้วย
อ๋อ
ด้วย
ดาราครบ
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
อ่ะแล้วโดมครับโดมมีอะไรให้ติดตามบ้างช่วงนี้
ก็เพิ่งวางแผนไปครับสำหรับอัลบั้ม Dome Dream ครับผม
อ่า
เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเลยคืออยากให้ได้ฟังทั้งสิบเพลงเลยครับเพราะว่าตั้งใจกับทุกเพลงมากๆจริงๆ
เสียงนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วคุณภาพครับอัลบั้ม
ครับผม โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
สุดยอดจริงๆแต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนมีของขวัญพิเศษมาแจกให้กับคนที่อยู่ในงานมาขึ้นมา มี gift set จาก จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับนะฮะอ่ะให้สองคนถือคนละหนึ่งอันให้เซ็นให้เซ็นโทษทีให้เซ็น
ครับ อุ้ย
อ่า อ่า
มีโดเรมอนด้วย
อันนี้ของแคนอ่า อืม อะไรเธออยากจะมาเช็ดอะไรเขาบ้าง เขาเป็นพี่เลี้ยง ถ้าเธออยากจะเช็ดแบบนี้เธอไปสมัครงานมามาอยู่ที่แกรมมี่ ไม่ จะขอเช็ดชู่ที่เช็ดแล้วใช่ไหม อ่าเซ็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จุ๊บๆด้วย เอออ่า อ่าอ่า อ่า นะ อ่า เอาใครอยากได้ชูมือ มีกติกานิดหนึ่งนะฮะกติกาง่ายๆนี่มีตัวน้องโดมแถมไปด้วย
ยังไงครับ
น่ารักอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะกติกาอันแรกแจกของโดมก่อน
ไม่ใช่ครับ
นะฮะ โทรศัพท์มือถือของใครมีเพลงโดมโหลดอยู่บ้างเปิดให้ฟังก่อนเลย
อ่าเปิดมาเลยครับเปิดมาเลยเปิดมาเลยครับ
อ่ะเปิดมาเปิดให้ฟัง อ่าอ่าอ่า ไหนดูซิเปิดเสียงหน่อย อ่า
ของจริงครับของจริง
นี่ มีแต่ในคอมยังกล้าพูดนะจะเป็นโฟร์แชร์ เขาต้องโหลดของจริงรักศิลปินก็โหลดของแท้ ไหนไหน ไปเดี๋ยวไม่ใช่เอาเขาได้มาแล้วไม่ทันแล้วมามานี่ได้มาคนแรกได้เลย
อ่าได้ครับ
มาเดินมานี่เลยเดินมานี่เลยเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย อ่ามาเดินมาเดินมา เธอจะเป็นสาวคนเดียวที่ได้ใกล้ชิดพี่โดมที่สุดในวันนี้ อ้าวไปรับของจากพี่โดม อ่า อ่า เออ เอา อันนี้ของแถมค่ะ ขอบคุณครับ มาถึงคิวพี่แคนบ้าง พี่การขอเรียกพี่แคนบ้างนะ พี่ก็อยากเป็นน้องบ้างอะไรบ้างไปไหนมาไหนมีแต่คนเรียกพี่เบื่อ อยากเป็นน้องบ้างอะไรบ้าง เอางี้กติกาง่ายมาก ใคร มีรูปถ่ายแคนเดอะสตาร์รูปถ่ายรูปถ่ายไม่ใช่รูปในมือถือ รูปถ่ายปริ้นมาเลย
อ่า
รูปถ่ายรูปถ่ายโอ้โห ตายแล้วแม่คุณเอ๋ย น่ารักกับรูปเนี้ย อันนี้ยิ้มแบบว่า
เชิญเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวฉันยังไม่ได้เชิญเลยจะมั่นใจได้ไง โอ้มั่นใจว่าเอาแน่ได้แน่ๆนะรูปที่งานไหนเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ครับจำได้ครับรูปนี้เป็นงานเปิดตัวนิตยสารนิตยสารหนึ่งฮะ
อ๋อน่ารักมากอ่ะรับมอบจากพี่แคน
ใช่
อ่า มีของแถมอ่ะมีของแถมด้วย มีของแถมไหนมีอะไรอีกมา ถึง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 ชิ้นนี้หนึ่งชิ้นเดี๋ยวให้เซ็นประกบคู่สองคนเลย
โอ้
อ่า อย่าเซ็นเสื้อดีกว่าเธอเอาหน้าผากเธอมาดีกว่า เดี๋ยวฉันจะให้แคนกระโดมเซ็นบนหน้าผากอันนี้โทษนะจ๊ะอันนี้แบบ